อ่ะสรุปลูกเหนื่อยไหมคะชีวิตเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเรียนมาวันนี้นะครับสิ่งที่หนูจะต้องไปทบทวนตัวเองนะครับมีอะไรบ้างใกล้จบแล้วนะนะฮะมีเรื่องของ M ทวน เท่ากับ M ตามอันนี้ไปไปทบทวนเนาะเรื่องของคานจำได้ลูกคานอันดับหนึ่ง สอง สามกรรไกร อะไรนะลูกกรรไกร รถเข็น แล้วก็พลั่วอ่าแปลว่าจำได้นะครับหนูต้องได้เรื่องของอะไรลูก เรื่องของงานได้ไหม W เท่ากับ เอฟ เอส หรือว่า W เท่ากับ เอฟ เอส cos theta คุณคุ้นใช่ไหม P เท่ากับ W หารด้วย T อย่างเงี้ยลูกแล้วก็อะไรนะกฎของโอห์ม V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหม นะครับอะไรอีกอ่ะ การคิดค่าไฟ คิดกำลังไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าจะเท่ากับอะไรลูกกำลังใช่ไหมกำลังคูณด้วย h ใช่ไหมคือคือชั่วโมงเอาโทษทีเวลาโทษทีเวลาที่มีหน่วยเป็นชั่วโมงอันเนี้ย อย่างเนี้ยเห็นไหมลูกเวลาเราเรียนไปปุ๊บเราพยายามจดสิ่งที่มันเป็นตะกอนเป็นผลึกนะครับอะไรจำได้ก็เขียนไว้อะไรจำไม่ได้เราก็ทบทวนนะครับแล้วมันก็จะปรากฏเป็นข้อสอบแบบทดสอบดังนั้นไม่ยากลองไปดูข้อสอบกันครับ